เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอเคครับวันนี้เราจะพาทุกคนมา รีวิว
รีวิว
ไม่อาหารสิ
<laughs> เอาแค่อันนี้อันนี้
อาหารที่กำลังเป็นกระ
สปอนเซอร์ Kenko koi food
ใช่ครับ สูตรผลไม้เม็ดจม อาหารปลาตัวนี้นะครับเป็นอาหารปลาที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงแบบสุดๆนะครับ
อ่า
สั่งผลิตออกมา เปิดตัวได้ประมาณสักหนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับหมดแล้วสั่งผลิตใหม่แล้วนะครับแล้วที่สำคัญครับตัวเม็ดลอยที่เป็นรูปแบบเก่าของเขาเนี่ยก็ได้หมดเหมือนกันหมดคลังแล้วนะตอนนี้สั่งผลิตของมาอีกทีอาทิตย์หน้า
เออ อ่า อืม อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเคนโกะอาหารปลาเคนโกะสูตรผลไม้ครับเป็นแบบเม็ดจมปริมาณเนี่ยปริมาณบรรจุในถุงนึงเนี่ยมีอยู่ที่ห้ากิโล
สูตรอะไรครับ อืม
ซึ่งตัวเม็ดลอยจะมีแค่สี่
อืม
นะครับตัวเม็ดจมเนี่ย
แล้วก็บางทีคนอาจจะสงสัยว่าตัวผลไม้คืออะไรนะครับ สูตรของมันจริงๆก็คือสูตรเร่งโตนะครับ แต่ว่ามิช่วยในเรื่องของ
ผิว
สีผิวด้วย ให้ขาวเนียนโบ๊ะ
ใช่
แล้วก็สุขภาพของปลาดีด้วยนะครับ
อ่ะ ใช่ครับ
อ่ะ มีอะไรบ้าง
อ่ะ มันเป็นสูตรผลไม้ชื่อมันก็บอกอยู่นะครับว่ามันคือผลไม้
ทำมาจากผลไม้ดีต่อสุขภาพแน่นอน
อ่ะมันมัน มีต่อสุขภาพครับผลไม้เนี่ยคือมันทำมาจากเอ่อแครอท กล้วยแล้วก็แอปเปิลเป็นต้น
แล้วก็อื่นๆอีกอ่ามีอีก
แล้วก็อื่นๆอีกบอกไม่ได้อ่าสูตรลับของเขานะครับ
ที่เป็นสูตรลับของเขานะครับ อ่ะเดี๋ยวดูขนาดเม็ดหน่อย
อ่า
อุ้ยน้องมารอว่ะ น้องมารอว่ะ
น้องหิว อืม ให้ดูเม็ดเดียว
เม็ดเม็ดประมาณไหน อ่า ประมาณนี้ปลาโตไซกินได้สบายเลยนะครับ
ใช่ครับขนาดจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรถึงหกครับ
อืมก็ประมาณเม็ดเอ็มเนาะ
เดี๋ยวเราจะลอง ประมาณเม็ดเอ็มเดี๋ยวเราจะลองให้น้องดูปุ๊บ และก็ค่อยๆจมไป
จมไปแล้วนะครับ
อ่าเข้าสะดือไปเรียบร้อย
ยัง
อ่าอันนี้แค่ในเม็ดเดียว
หยิบมาให้หน่อย เม็ดเดียว
ก็เสียได้
โอเคยังเห็นอยู่ตรงกลางกล้องเลยนะครับ ลงมาข้างล่างนะนี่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 ปลามารอแล้ว เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ เยอะไปลิต
ไม่ไม่
ปลาอยู่สามตัว อ่าโอเควันนี้ อ่า เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่า น้องปลาจะเข้ามากินไหม อันเนี้ย สิ่งสำคัญเลยสำหรับอาหารเม็ดจมนะครับ ก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของ เอ่อปลาเนี่ยมันเป็นปลาปากงุ้มอย่างที่เราได้ทราบกัน
ถูกต้องครับอย่างที่เรารู้ทราบกันอยู่แล้วแล้วเวลากินเนี่ย
อืม เขาจะหากินที่พื้นเนาะ
เม็ดจมเนี่ย ถูกต้องเขากินที่พื้นแล้วปลามันจะกินลักษณะแบบอย่างเงี้ย
อืม
แล้วโครงสร้างเขาจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
อืม
ถ้าเขาขึ้นมากินเนี่ยปลามันมันจะตั้งมันจะเกิด ปัญหาที่คือ
ผลเสียได้นะครับ
ใช่มันจะเกิดปัญหาแบบทำให้เสียของเรื่องโครงสร้างได้เวลามันชนกันอะไรกันนะ
อืม เริ่มว่ายมาแล้ว แต่ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็น
ตอนนี้อาจจะแบบว่า เอ้ย ได้กลิ่นกันเบาๆแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อืม
ปลาพี่แก๊ปปลาพี่แก๊ป
เฮ้ยหอมมากเลยนะ
อืม
เหมือน เหมือนปลาทัลโล่อะ
อืม
เพราะว่าเคนโกะสูตรผลไม้เนี่ย เขาใส่โปรตีน ที่
นี่ปลามึงอยู่ข้างล่างวะ
เออปลากูกินตัวแรก
ปลามึงกินตัวแรกเลย
ใช่มันมันรู้งานไง
เนี่ยคือไถเลยอะ
เออโหกินเยอะด้วยนะ
เออ
เอออย่างนี้ปลากูก็ล่ำคนแรกเลยเดี๋ยวแล้วผิวขาวตัวแรกเลยนะ
เออคือกินแล้วปลาสุขภาพดีแน่ๆนะครับสำหรับเคนโกะตัวนี้แล้วก็ให้ในเรื่องของความล่ำเร่งโตด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ คือภายใต้แบรนด์ของเคนโกะเนี่ย เขาจะเน้นไปเรื่องของสุขภาพตัวปลาเป็นหลักนะครับ
เป็นหลักนะครับ เร่งสีเขาจะไม่ได้ทำนะครับสำหรับแบรนด์นี้อ่ะปลาพี่แกบกินแล้วอ่ะปลากูทำอะไรอยู่เนี่ย
เขาจะไม่ทำครับใช่ เออไม่หิวไง
<laughs> นะครับแล้วก็สำหรับเคนโกะตัวนี้นะครับเราจะให้เป็นอาหารเมนหลักสำหรับ
บ่อนี้
บ่อของเรานะครับ
อันปลาคุณกินแล้วอะ
เฮ้ยจริงเหรอโหดีใจจังเลยอ่ะ
จริงดีใจด้วยนะแต่ปลาคุณกินแบบเศษๆที่ปลาพวกผมเหลือไว้ให้คุณแล้วอะ
แล้วก็อาหารนะครับ นี่ มันหอมเหมือนกันนะ เออหอมเหมือนทาโร่จริง
อืมหอมหอมเหมือนทาโร่เพราะว่าทาโร่เนี่ยถ้าใครเคยซื้อเนี่ยโปรตีนเขาจะเยอะนะจะไม่ค่อยมีแป้ง
อืม ใช่นะชอบ ชอบอาหารเม็ดจม
อ่า คือต้องบอกก่อนนะครับว่าที่หลายๆคนเนี่ยซื้อไปแล้วเนี่ย บอก
เนี่ยกินกันแล้วอ่ะ
รี request กันมาว่าทำไมอาหารเม็ดจมของเคนโกะเนี่ยถึงจมช้ากว่าแบรนด์อื่น
อืม
ต้องบอกก่อนว่า ทางเคนโกะเนี่ยผลิต ความชื้นที่มันเขาเรียกว่าไงมันสมเหตุสมผลน่ะ
อืม
ความชื้นมัน
ไม่ได้เยอะไปไม่ได้น้อยไป
ไม่ได้เยอะมากใช่เพราะว่าถ้าทำให้ความชื้นมากเนี่ยอาหารมันจะจมเร็วขึ้น
อืม
ใช่ครับแต่ถ้าคุณเก็บรักษาไม่ดีเนี่ย มันจะเกิดเชื้อราขึ้นที่อาหารคุณได้นะครับแต่ตอนนี้ครับเคนโกะเนี่ยได้ปรับเรื่องของการจมแล้ว
อืม
นะครับ
ให้จมได้ไวขึ้น
ให้จมได้ไวขึ้นนะครับ
อืมดีว่ะพี่ป่าชอบนะเนี่ย
เออ
เออสำหรับเคนโกะราคาเท่าไหร่บ้างทรงฤทธิ์
อ่ะ สำหรับตัวผลไม้นะครับบอกเม็ดลอยก่อนเม็ดลอยจะมีขนาดอยู่ที่หนึ่งถุงจะมีสี่กิโลราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งถุงส่วนเม็ดจมเนี่ย จะอยู่ที่ขนาดห้ากิโลนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งถุงนะครับ
ค่าจัดส่งเท่าไหร่ครับ
ค่าจัดส่งถุงละเจ็ดสิบบาท
ครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างครับตอนนี้
หนึ่งถุง สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line Official นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ตรงนี้
อ่าโอเค
ให้ทุกคนได้เข้ามาสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับ
อ่า แล้วก็เคนโกะก็ยังมีสูตรอื่นด้วยแต่ว่าจะไม่มีเร่งสีก็คือเขาจะทำเพื่อสุขภาพปลาเท่านั้นนะครับ
อ่าใช่ใช่ เคนโกะเขาจะมีสูตรซิงค์
อืม
สูตรเร่งโตเฉพาะป้องกันซิงค์แล้วก็สูตรเร่งโตเฉพาะเลย
ป้องกันซิงค์ป้องกันซิงค์ ที่เป็นถุงสีเหลืองดำเนาะนะครับก็สั่งซื้อกันได้เช่นกัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวเราจะขึ้นป้ายไว้ให้ว่าแต่ละสูตรเนี่ยเขาราคาเท่าไหร่กันบ้างแต่หลักๆที่ร้อนแรงมากที่สุดตอนนี้ผลไม้
นะครับผม อืม เม็ดจมอ่าอันนี้
เม็ดจม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
แบบแนะนำเลยเนาะ
ใช่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเพื่อปลาของคุณ จะมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น
แล้วก็ โอ้
และก็โต ล่ำผิวขาววิ่ง
นี่
แอ
นี่ให้จริงเลยนะครับให้จริงกับปลาของเรา
ให้จริงให้จริงไม่จริงรังนะฮะ
ยังอยู่ปลายังอยู่ไออาหารยังอยู่แต่ปลากูไปไหนกัน
เออปลาไม่กินแล้ว
น่าจะอิ่ม
คือคืออันนี้แนะนำนะตัวเม็ดจมเนี่ย ถ้าคนที่จะซื้อผลไม้จริงๆเนี่ยผมแนะนำเป็นเม็ดจมเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
เม็ดจมกับเม็ดลอยเนี่ย เหมือนเม็ดจมอ่ะ กินแล้วมันจะล่ำมากกว่า
มันความหนาแน่นของของเม็ดอาหาร
ความหนาแน่นของอาหาร
นะ
รู้สึกว่าจะล่ำกว่า
อืม
ราคามันอาจจะ
เหมือนเหมือนเขากินเม็ดนึงแต่ว่าเหมือนกินเม็ดลอยได้สองเม็ดอะอ่ะประมาณนั้น
ถูกๆเม็ดเม็ดหนึ่งของเม็ดจมเท่ากับเม็ดลอยประมาณสองเม็ด
อ๋อ
อ่ะซึ่งมันทำมันเห็นผลกับตัวปลาดีแต่ถามว่าเม็ดลอยไม่ใช่ว่าไม่ดีดีครับ ราคาเขาก็จะลดลงมาหน่อยนึงแล้วก็ได้สี่กิโล
อืม
คุณคุณบวกตังเพิ่มแค่อีกไม่กี่บาทอ่ะสามร้อยกว่าบาทมั้ง
อืม
เออสองร้อยสามร้อยบาท
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ
แล้วแต่คนชอบอืม
บ่อด้วยแหละเพราะว่าบางทีบ่อบางคนก็แบบว่า slope เยอะแล้วให้เม็ดจมไปแล้วแบบอาหารมันลงสะดือหมด
ใช่ใช่ครับ
นะครับอย่างนี้ของเราก็แบบ slope ไม่ได้เยอะมากประมาณสิบเซนนะครับ
ใช่แล้วแล้ว
ปลากูไปไหนวะ
โดดไปแล้ว
<laughs> ไม่มาช่วยขายของเลย
ใช่แล้วก็แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเคยให้ตัวเม็ดลอยมาแล้วเขามาเขามาบอก
อืม
request กับผมว่าเม็ดลอยฝุ่นมันเยอะอ่ะเดี๋ยวผมจะไขข้อสงสัยให้ก่อนว่าทำไมฝุ่นเยอะนะครับ คือกระบวนการการผลิตเนี่ย ฝุ่นมันจะเกิดได้ นะครับมันมันสามารถเกิดได้แต่วิธีการกำจัดฝุ่นเนี่ยมันคือการล่อนล่อนออกไปก่อน
อืม
ล่อนเสร็จแล้วปุ๊บขนส่งมันอาจจะการขนส่งเนี่ยมันอาจจะไปกระแทกมันจะไปอะไรมันก็เลยทำให้เกิดฝุ่นเพราะว่าอาหารปลาของเคนโกะเนี่ยเขาไม่ได้เคลือบน้ำมัน
กระแทกเคลื่อนย้ายอะไรนะ อืม
คุณสังเกตนะครับ
เวลาโยนลงน้ำอ่ะบางทีมันอาจจะเป็นฝุ่นได้เพราะว่าเราไม่ได้เคลือบเคลือบน้ำมันเนาะ
ถูกมันอาจจะเป็นฝุ่นได้ถูกต้องแล้ว
ทางเคนโกะไม่ได้เคลือบน้ำมัน
เขาไม่ได้เคลือบหน้าน้ำคุณก็จะไม่มัน
อืม
อันนี้คือข้อดีนะผมมองว่าเป็นข้อดีส่วนเรื่องฝุ่นเนี่ยมันมันมันเป็นปัญหาเล็กน้อย
อืม
เรามาแก้ไขกันได้ skimmer มันก็ดูดไป
อืม
นะถ้าระบบกรองของคุณดี นะครับ
จริงๆคือมีฝุ่นอ่ะมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีตลอดคือเราอดอาหารสัก สักครึ่งวันอ่ะมันก็หายหมดแล้วมันก็เข้ากองหมดแล้ว
ถูกๆมันก็หายไปแล้วอะครับมันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าซีเรียสใช่
ก็ให้จุลินทรีย์ ทำหน้าที่ของเขาไป
ถูกต้องครับ
นู่นไปกินกันอยู่นะครับ
เอาปลาคุณไม่กินอย่างนั้นเนี่ย
ปลากูไปไหนแล้ว
เฮ้ยปลามึงขี้ผุบอะ
<laughs> โอเค
แล้วตอนนี้น้องปลาก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับอ่ะอ่ะ
อ่ะ เนี่ยพอกูบอกกินก็ไป
นี่นี่กินอยู่กินอยู่
อ่าโอเคโอเคกำลังเคี้ยวอยู่
อ่าแต่ ตาผมเขาจะกินเยอะหน่อยเพราะเขารู้
เฮ้ยอันนี้เขาน่าจะพูดเฮ้ยอร่อยจังเลยวะทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
เออ อุ้ยได้กลิ่นของแอปเปิลเลยอ่ะอย่าแย่งฉันกินนะนี่อะไรประมาณนี้นะฮะ
เออ
ไอ้ปลามึงมาแล้วไอ้กินอะไรกันเหรอ
เฮ้ยขอกินด้วยได้ไหมอ่ะ
อ่ะกินด้วยได้ไหมนี่เราเป็นนักพากย์ปะเนี่ย โอเคครับสำหรับ
เฮ้ยนี่เฮ้ยดูมึงดูไปแกดิอุ้ยโหไข่เว้ย
เฮ้ย มึงเก็บตังค์ที่แกด้วยนะ
เออค่าอาหารเนี่ย
เอาค่าอาหาร โอเคครับ
โอเค
เนี่ยเวลาปลามันกินอยู่ใต้น้ำเนี่ย เคยเคยไปเห็นไหมเราเราไปบ้านของพี่ยศเนี่ย แล้วเราเห็นปลามันกินใต้น้ำ
อืม
มันกินแบบที่ผมบอกเลยนะ มันมันทำให้โครงสร้างไม่เสียเพราะปลามันอยู่ในน้ำด้วย
อืม
อืม มันเป็น
ก็จะบอกเราดีนะ slope มันมันน้อยอะอาหารมันไม่ลงไปที่นู่น
เออดีอันนี้อันนี้เป็นข้อดีเนาะแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ
เออดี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  เช่น
เช่น ที่ปลา <laughs> ไม่ค่อยลง ต้องมาต้องลงอ่ะ
ลงลงเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีปลาปลามันไม่ได้ว่ายเออ
อ๋อเออว่ะ โอเคครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ก็ฝาก เคนโกะสูตรผลไม้เม็ดจมไว้ด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นสูตรใหม่ร้อนแรงมาก
สามารถ อ่าร้อนแรงเลย สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ Line Official ของ เนี่ยตรงเนี้ยที่จะทิ้งให้เนี่ยสามารถกดเข้า
เคนโกะ อ่านะครับ
สามารถกดเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ แนะนำของดี มันจะ
ที่เป็นของไทยด้วยเป็นอาหารไทย
ใช่ใช่ใช่อะไรนะ
ที่คุณภาพดีมากๆอยากแนะนำให้เพื่อนๆนักเรียนทุกคน
ใช่ ใช่ครับ
ได้ ลองกันนะครับ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณ พี่หมอหนึ่งด้วยนะครับที่ส่ง
พี่หมอหนึ่ง นะครับ
อาหารปลาเคนโกะสูตรผลไม้เม็ดจมมาให้เราได้ให้น้องปลาของเรา
และอีกคนหนึ่งที่ไม่ขอบคุณไม่ได้พี่ชัยยศที่เป็นคนคิดค้นว่าเฮ้ยพี่พี่หมอหนึ่งทำเม็ดจมมาเถอะ
ที่ ใช่ใช่ใช่ เออ
ใช่ไหมนะ
อันเนี้ย อันเนี้ยคือเท้าความก่อน ก่อนที่เราจะจากกันไปนะ เขาไม่ทำเม็ดจม ตอนแรกเลยเขาไม่ทำเม็ดจม
อืม
แต่พี่ยศอ่ะ พี่ชยศอ่ะ สั่ง สั่งเป็นตัวเม็ดจม
อืม
ตอนแรกพี่หมอหนึ่งให้ให้ให้คนเดียวนะ
ให้ที่บ้านเขาก็เยอะเหมือนกันเนาะ
แต่เขาพี่ยศพี่ชยศเขาสั่งเป็นตันๆเลยนะ
อืม
เออ ให้เยอะมาก แล้วพี่หมอเขาก็ไม่ทำ พอไม่ทำปุ๊บ จนคลิปของเราออนไป มีคน request เยอะมาก อยากให้ทำอยากให้ทำจนเขาตัดสินใจทำ
นี่ก็ออกมาเป็นเคนโกะ
เคนโกะผลไม้เม็ดจมนะครับ
มาให้พวกเรานักเลี้ยงได้ลองใช้กันนะครับ
ใช่ ฝากไว้ดีครับเรื่องของราคาเดี๋ยวเราจะทิ้ง ป้าย ทิ้งภาพของอาหารปลาเคนโกะทุกสูตรเลยขึ้นไว้นะ ใครสนใจก็สั่งซื้อที่ Line Official ได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับรีวิวอาหารเคนโกะสูตรผลไม้เม็ดจมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูครับว่าอีกหนึ่งเดือนปลาของเราจะมีผิวพรรณที่สวยหรือไม่จะขาวหรือไม่จะมีสุขภาพจะล่ำขนาดไหนจะมีสุขภาพที่ดีได้
จะล่ำขนาดไหน
มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าครับสำหรับวันนี้ครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กินอีกไหม อ่า
ไอ้ก็ยังวนเวียนวนเวียนกันอยู่